ปลายปีนี้คือไตรมาสสุดท้ายนะครับ ถ้าดูตัวเลขจาก TDRI เนี่ยเขาประเมินไว้ว่า GDP ไทยครึ่งปีแรก 1.9% โต ไตรมาส 3 จะประเมินไว้ประมาณทั้ง 2.3% และไตรมาส 4 ประมาณ 2.7% โดยเฉลี่ยปีก็ประมาณทั้ง 2.3 ถ้าถามว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะปกติแล้วจะเติบโตหรือต่ำตกต่ำก็ตาม GDP ดังนั้น ตอนนี้มันคือจุดต่ำสุดอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้มันคือจุดต่ำสุดแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทางภาครัฐประเมินเอาไว้ว่าส่งออกไทยเนี่ยมีตัวเลขสถิติออกมาแล้วว่าเราเริ่มบวกกัน 3-4% แล้วนะครับ ไตรมาสไอ้ช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา แล้วลูกค้าของเราล่ะ คือจีนกับอเมริกาเนี่ยลูกค้าใหญ่สำหรับภาคส่งออกของเรา อเมริกาปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจดีเกินคาดคงทราบกันว่า ที่เขาประเมินเอาไว้ 1.5 เนี่ยคาดว่าปิดปีอเมริกาอาจจะโตได้เกือบ 2% ในขณะที่จีนใช้ยาแรงแล้วในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจตัวเอง ลูกค้าขาใหญ่ของเราทั้งสองรายเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยครับเป็นบวกดังนั้น ผมก็เห็นว่าตัวเลขที่ทาง TDRI ประเมินไว้น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งจะส่งผลดีอย่างยิ่งกับอสังหาริมทรัพย์ในไตรมาส 4 ปีนี้ ปิดปีน่าจะทรงตัวนะครับ คือเราเผชิญมา 8-9 เดือนเนี่ยติดลบ เพียงแต่ว่าไตรมาสสุดท้ายก็ดูแล้วมีโอกาสอย่างยิ่งนะครับ ที่จะเป็นบวกและประคองตัวทำให้อสังหาริมทรัพย์ปีหน้าปิดปีเนี่ยเรียกว่าเสมอตัวมีโอกาสสูงนะครับ อยากให้ทางภาครัฐเนี่ยก็เรียกว่าสร้าง game changing ใหม่ให้กับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย คือเร่งลงมือดำเนินการสาธารณูปโภคภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมีการทำรถไฟความเร็วสูง ตัวนี้จะเป็น game changing ตัวใหญ่สำคัญมากนะครับ ที่ทำให้ภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือนะครับ และภาคใต้อาจจะเป็นลำดับถัดไปใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้เรื่องของที่จะต้องผลักดันให้เอกชนที่เซ็นสัญญาสัมปทานแล้วรถไฟเชื่อม3สนามบินเนี่ยนะครับ อยากให้รัฐบาลพยายามผลักดัน เพราะว่าอนาคตอสังหาริมทรัพย์ในภูมิภาคมีโอกาสเติบโตสูงมาก ขอให้รัฐบาลเรียกว่าพยายามทำสาธารณูปโภคภาครัฐที่เป็น game changing ใหญ่ๆ เพื่อศักยภาพที่นอนหลับอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั่วภูมิภาคของเมืองไทยเนี่ยได้เติบโต อันนี้ทำให้อสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเติบโตทั่วประเทศ ขอให้มีสาธารณูปโภคของรัฐที่ดี แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆ ผมคิดว่ามีศักยภาพที่ดี และผู้ประกอบการต่างๆ ทั่วประเทศเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาพื้นที่ของเขา ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่เราเริ่มบวก
เราโดน perfect storm มา3ไตรมาสนะครับผมว่ามันหมดข่าวร้ายแล้วล่ะนะครับหมดข่าวร้ายแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราจะเห็นข่าวดีนะครับผมใช้คำว่าในโค้งสุดท้ายในไตรมาส 4แล้วกันอย่าพูดว่าครึ่งปีแรกเอาครึ่งในไตรมาส 4ไตรมาสเดียวเราจะ bottom out แล้วนะครับ bottom out เนี่ยหมายความว่าคือเราสู่จุดต่ำสุดเนี่ยที่จะ take off ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลนะครับอันที่1เนี่ยต้องยอมรับก่อนตลาดหุ้นฟื้นตัวเร็วมากเลยนะครับตลาดหุ้นมันมากับตลาดการลงทุนมันเป็นเวลคนที่ติดหุ้นอยู่นานมากแล้วนะ 1,300 ไป 1,200 ไปปลายเนี่ยนะครับมาขึ้นมาตอนนี้ถึง 1,450 จุด นะครับขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะทำให้กลุ่มตลาดบนกลับมามีกำลังซื้อมากขึ้น นะครับ อันที่ 2 แนวโน้มในการปรับดอกเบี้ย ผมคิดว่าในวันที่ 16 ตุลาคมเนี่ยนะครับ แล้วก็ประกอบกับเฟดที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีแนวโน้มจะปรับดอกเบี้ยในปีนี้อีก 2 ครั้ง ผมว่าแบงก์ชาติไทยปรับไม่ทันแน่ครับยังไงต้องปรับแล้วผมคิดว่าในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ อยากจะแถมด้วยตัวนโยบาย LTV นะครับในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับมาพร้อมๆกันเถอะอย่านะครับอย่าชักช้ากว่านี้ มันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดละอันที่ 3 ก็คือการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะต้องยอมรับว่าการ inject เงินเข้าไป นะครับ ที่จาก Digital Wallet เป็นเงินสดใส่เข้าไปประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยมันมีเห็นผลทันทีเลยครับเพราะ monitoring แล้วใส่เข้าไปปุ๊บเบิกปั๊บเลย นะครับ ออกไปใช้ทันทีเลย แล้วอันที่ 4 ก็คืออย่างที่พี่บอกตัวเลขคอนโดมิเนียมในโค้งสุดท้ายของปีนี้ใน quarter 4เนี่ยอีก 86,000 ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นคอนโดมิเนียม ปริมาณเท่ากับ 3 ไตรมาสแรกรวมกันที่จะรอส่งมอบ มันจะทำให้ property sector เนี่ยอย่างน้อยๆตัวเลขการโอนจะดีขึ้นในไตรมาส 4 และตัวเลขการโอนจะดีขึ้นทำให้รายได้ของ property sector ในตลาดหลักทรัพย์จะดีขึ้น นะครับก็จะทำให้ property sector ฟื้นในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แต่คงไม่ฟื้น แค่ประคับประคองกันแล้วกัน ตัวเลขยอดขายในครึ่งปีแรกต่อมาไตรมาส 3 ที่ยังไม่ฟื้นตัวเลขครึ่งปีแรกติดลบประมาณ 28%เนี่ยนะครับฝั่ง Pre-sale นะครับ ทั้งปีเนี่ยผมคิดว่าก็คงติดลบประมาณ 20%ถึงแม้จะดีขึ้นในไตรมาส 4 ก็ตามนะ ก็ดีขึ้นติดลบประมาณ 20%ซึ่งเป็นการตัวเลขที่ติดลบทั้งปีเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาในรอบ 10 ปีก็แล้วกันที่ผ่านมานะครับ แต่มันแนวโน้มไตรมาส 4 ดีขึ้น ส่วนยอดโอนเนี่ยในครึ่งปีแรกประมาณ 7 เดือนแรกของปีนี้ติดลบประมาณ 9%ยังไงพี่คิดว่าอีก 2 ไตรมาสอีกประมาณสัก 5-6 เดือนที่เหลือนะครับยังไงก็ไม่บวก ยังไงก็ไม่บวกนะครับทั้งปียังไงก็ไม่บวกนะครับก็ยังติดลบทั้งสองข้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือผู้ประกอบการก็ปรับตัวเร็ว ในการเปิดตัวโครงการน้อยลงนะครับก็ไม่เติม supply เข้าไป นะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดการ oversupply แล้วก็เป็นการคุมสถานการณ์นะครับแล้วก็เคลียร์สต็อกเดิมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ bottom out แล้วนะครับแล้วก็หวังว่าในไตรมาส 4 นะครับก็อยาก หวังว่าจะมีเขาเรียกว่าความร่วมมือร่วมระหว่างนโยบายการเงินกับการคลังมาสนับสนุนทำให้เกิดเขาเรียกว่าการฟื้นตัวที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ประคับประคองแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากนโยบายของภาคนโยบายภาคการคลังนะครับผ่าน soft ผ่านดอกเบี้ยพิเศษของภาคธนาคารภาครัฐหรือภาคเอกชนธนาคารภาคเอกชนที่เขามาปล่อยสินเชื่อ การปรับลดดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับการผ่อนคลายนโยบาย LTV ถ้ามาได้พร้อมกันได้ในโค้งสุดท้ายเนี่ยจะทำให้การขับเคลื่อนมันเร็วขึ้น นะครับแล้วก็ประคับประคองได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพในการที่เราจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นในปีหน้าแล้วกันพี่หวังถึงปีหน้าแล้วครับปีหน้าจะได้ฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบ นะครับแล้วมีโมเมนตัมที่แข็งแรงมากพอที่จะทำให้ ปีหน้าเนี่ยนะครับกลับมาอย่างสดใส
ทิศทางเหมือนคุณประเสริฐนะครับ คือตอนนี้มันแย่มากในรอบหลายสิบปี แต่ถ้าเทียบกับย้อนกลับไปถึง ตั้งแต่สมัยซัดดัมน้องไม่เกิดนะครับ ตอนนั้นก็แย่แย่มากนะครับ มีปัญหาเรื่องสงคราม ไม่ว่าจะเป็นหลังจากนั้นมาก็จะมี 40 Hamburger Crisis ต้มยำกุ้ง คือเราผ่านมาเยอะแล้วนะครับ ถามว่าครั้งนี้เนี่ย มันแย่สุดหรือยัง ในเรื่องยอดขายอาจจะแย่สุดนะครับ ในเรื่องอื่นๆติดขัดไปหมด แต่หวังว่าถ้าเป็นปีหน้าเนี่ย แล้วโมเมนตัมมันดีเนี่ย จะไม่มีบริษัทอสังหา ที่อาการหนักจนล้มละลายนะครับ เหมือนกับสมัยปี 40 นะครับ คงประคองต่อไปได้ แล้วก็ประเทศไทยนี่ ภาษาชาวบ้านก็โคตรโชคดีเลยนะครับ มันมีเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรสารพัดเนี่ย หลังจากเดี๋ยวน้ำลดกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าหน้าหนาวก็น่าเที่ยวแล้วนะครับ ปีหน้าเนี่ยท่องเที่ยวน่าจะดีมากๆนะครับ มีเพื่อนส่งมาปีหน้าอีเวนต์ระดับโลกมาลงไทยหมดเลยนะครับ ภูเก็ตมี EDM ใหญ่ชนิดคนมาเที่ยว 500,000 คน นะครับ ผมก็บอก 500,000 เลยเหรอวะ พอย้อนกลับไปดู โอ้โห งานมันใหญ่มาก ยังไม่รู้จักที่ไหนนะครับ ไม่ต้องถามว่าโรงแรมจะมีให้นอนไหม ภูเก็ตไม่มี 500,000 ยูนิตให้นอนแน่นอน ก็ต้องละรถไปพังงาไปจังหวัดอื่นแน่ งานอีเวนต์ใหญ่เงินจะไหลเข้ามา และไม่ใช่ตัวเดียวยังมีอีกสารพัด แล้วพอมีตรุษจีนก็จะมีสงกรานต์อีก เราก็อภิมหาสงกรานต์มาทุกปีนะครับ เงินก็จะไหล เราจะซบเซาช่วงฝนตกเนี่ย แล้วก็จะน้ำท่วม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอท่วมไม่ต้องถามว่าอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ย มันจะเป็นยังไง ไม่ต้องถามเลย เพราะว่าคนก็จะหยุดซื้อบ้าน คนก็จะต้องซ่อมบ้าน ยอดขายอาจจะหายไปพักหนึ่งเลย ตรงนี้เป็นเรื่องที่มากระทบกำลังซื้ออสังหาริมทรัพย์ อย่างมาก เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย ยังเชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่ดี infrastructure เราเสร็จพร้อม รถไฟฟ้า 13 สายก็ทยอยเสร็จนะครับ รถไฟความเร็วสูงที่สุนทรภู่ทุกอย่างก็เริ่มมาหมดแล้ว โอกาสในการขยายเศรษฐกิจไปในแนวระบบราง กับถนนที่ทำใหม่ ลงทุนกันมาเมื่อประมาณ 6-7 ปีเนี่ยกำลังเสร็จแล้วมีผลดี ส่งเสริมให้อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้นะครับ โอกาสดีๆมีฟ้าสีทองมันจะหลังจากเนี่ยครับแย่ๆเรื่องปีนี้ แต่หวังว่าสงครามจะไม่รุนแรง มาก ซึ่งแต่ครั้งนี้ต่อให้รุนแรงเราจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจนะครับ แต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวกับเขาด้วย ดีซะอีก ไม่ว่าจะไต้หวัน จีน รัสเซีย ยูเครน หรือใครก็ตามตะวันออกกลางทะเลาะกัน เขามาอยู่ประเทศไทยนะครับ เขายกฐานเศรษฐกิจมาซื้อที่ดินทำโรงงาน ไต้หวันกับจีนตั้งติดกันไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ รัสเซียยูเครนก็เห็นมันคุยกันดีตามภูเก็ตนะครับ ดังนั้นของเราเนี่ยเป็นทำเลประหลาด เป็นแหล่งรวมของทุกเรื่อง สุดท้ายประเทศไทยรับทุกประเทศเท่าๆกัน หวังว่าอสังหาไปได้แน่นอนครับ